Gold spot ร่วงต่อหลังประธานเฟดชี้ไม่รีบลดดอกเบี้ย ด้านพรรครีพับลิกันคว้าชัยเบ็ดเสร็จดันดอลลาร์พุ่ง แต่ทองไทยเปิดตลาดบวกสวนกลับมาได้ สองร้อย บาท สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับ เรายังมีข้อมูลเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันในหลากหลายแง่มุมนะครับ ทั้งในเรื่องข่าวสารแล้วก็เรื่องของปัจจัยเทคนิคนะครับ ภาพรวมราคา gold spot เมื่อวานนี้ยังปรับลดลงต่อเนื่องนะครับ แต่ก็ลงในกรอบจำกัดแล้วนะครับแต่ว่าทองไทยเปิดตลาดเช้านี้บวกกลับมาได้ สองร้อย บาท ถือว่าน่าสนใจเลยเดียวเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องครับ เริ่มจาก
วาย แอล จี บูลเลี่ยน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสสิริส จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที ดี ซี โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหงษ์ คอมโมดิตี้ จำกัด
เราเริ่มจากราคาทองคำไทยเหมือนเช่นเดิมนะครับ เช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันบวกเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาทนะครับ ทำให้ราคาของทองคำแท่งอยู่ เก้าสิบหกจุดห้า อยู่ที่ สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สี่หมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ บาท ขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม บาท แปดสิบแปด สตางค์ คำนวณจากเงินบาทที่ สามสิบสี่จุดเก้าห้า บาทต่อดอลลาร์ โดยเงินบาทเปิดตลาดเช้านี้แข็งค่าจากปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ระดับ สามสิบห้าจุดศูนย์ห้า บาทต่อดอลลาร์หลังนายเจอโรม พาวเวลประธานเฟดระบุอัตราเงินเฟ้อยังคงอยู่สูงกว่าเป้าหมายของเฟดทำให้เฟดไม่จำเป็นต้องรีบร้อนในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยทำให้นักลงทุนมองว่าเฟดมีโอกาสลดดอกเบี้ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมรอบหน้านะครับ จากเดิมที่มองว่าจะมีโอกาสลดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนวันนี้คาดว่าเงินบาทจะเคลื่อนไหวในกรอบ สามสิบสี่จุดเจ็ดห้า ถึง สามสิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ โดย เอส ซี ดี โก มองว่าราคาทองคำไทยชี้ให้เห็นถึงการเคลื่อนไหวแนวโน้มขาลงนะครับ มีแนวรับสำคัญที่ สี่หมื่นสองพันสองร้อย บาท หากหลุดระดับนี้ลงไป มีแนวโน้มจะลงไปทดสอบแนวรับถัดไปที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ส่วนแนวต้านสำคัญอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน และก็ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อย บาท หากทะลุแนวต้านแรกได้ อาจจะเป็นสัญญาณในเชิงบวกระยะสั้นนะครับกลยุทธ์แนะนำก็คือรอย่อซื้อขึ้นขายนะครับ เน้นซื้อใกล้แนวรับ สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก บาท แล้วก็ขายเมื่อราคาปรับตัวขึ้นใกล้แนวต้าน สี่หมื่นสามพัน บาท พร้อมบริหารความเสี่ยงหากราคาผันผวนมากนะครับไปดูภาพรวมการเคลื่อนไหวราคา gold spot เมื่อวานนี้ปรับตัวลงอีก เก้า ดอลลาร์นะครับ แม้ว่าในช่วงต้นราคาจะพยายาม rebound ขึ้นไปยืนเหนือ สองพันห้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ แต่สุดท้ายก็ถูกเทลงมาเป็นตลาดที่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดอลลาร์ ท่ามกลางการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องของเงินดอลลาร์สหรัฐและก็ bond yield นะครับ โดยเงินดอลลาร์ทำสถิติแข็งค่าสุดในรอบกว่า หนึ่ง ปีหลังประธานเฟดส่งสัญญาณว่าจะไม่รีบลดดอกเบี้ยนะครับ นอกจากนั้นเงินดอลลาร์ยังได้หนุนจากชัยชนะในการเลือกตั้งของนายโดนัลด์ทรัมป์และการครองอำนาจเบ็ดเสร็จในสภาคองเกรสของพรรครีพับลิกัน โดยได้ที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎรจำนวน สอง องร้อยสิบแปด ที่นั่งขณะที่ในวุฒิสภาก็ได้มา ห้าสิบสอง ที่นั่งนะครับซึ่งจะทำให้การผลักดันนโยบายต่างๆของทรัมป์เป็นไปอย่างรวดเร็วนะครับด้านหัวหน้าฝ่ายวิจัยสินค้าโภคภัณฑ์ระดับโลกของซีดีกรุ๊ปกล่าวว่านักลงทุนพากันเข้าซื้อหุ้นแล้วก็บิตคอยน์แล้วก็ได้เทขายทองคำหลังทรัมป์แล้วก็พรรครีพับลิกันคว้าชัยแบบเบ็ดเสร็จนะครับจะทำให้ทรัมป์สามารถผลักดันนโยบายการผ่อนคลายกฎระเบียบแล้วก็การปรับลดภาษีได้อย่างคล่องตัวนะครับทั้งนี้คาดว่าการชะลอตัวของตลาดทองคำมีแนวโน้มจะดำเนินต่อไปอีกหลายสัปดาห์นะครับส่วนทางการทะยานขึ้นของตลาดหุ้นสหรัฐและก็ราคาบิตคอยน์ที่พุ่งขึ้นทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์เหนือระดับ เก้าหมื่นสามพัน ดอลลาร์เมื่อวานนี้นะครับส่วนตัวเลขอื่นๆที่เปิดเผยเมื่อวานนี้มีจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ลดลงเหลือแค่ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน รายต่ำสุดในรอบหกเดือนนะครับส่วนดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า พี พี ไอ เดือนตุลาคมเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่ากับคาดการณ์ส่วนในคืนนี้ยังมีตัวเลขที่น่าสนใจต้องติดตามนะครับก็คือตัวเลขยอดค้าปลีกเดือนตุลาคมไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองในประเทศนะครับทางไชนีกมองว่าเมื่อวานนี้ราคา gold spot ทิ้งตัวลงจาก สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ดอลลาร์สู่ระดับต่ำสุดที่ สองพันห้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์หรือว่าลงมาราวๆ สี่สิบ ดอลลาร์นะครับก่อนดีดกลับมาใกล้เคียงบริเวณเดิมในช่วงเช้าคือประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์แต่ก็น่าเสียดายที่ยังปิดเป็น pin bar เขียวไม่ได้นะครับแสดงว่าแรงซื้อมีเข้ามามากในช่วงลงลึกๆนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถชนะแรงขายที่ยังคงมีมาอย่างต่อเนื่องไม่หมดนะครับผลการลงทุนความเป็นไปได้ในวันนี้จึงมีโอกาสที่ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับระหว่าง rebound และลงต่อกับ rebound มากๆแล้วค่อยเริ่มปรับลดลงใหม่นะครับซึ่งคำพูดของประธานเฟดเมื่อคืนนี้นะครับแสดงถึงความลังเลใจหรือไม่ค่อยมั่นใจมากนักในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับโดยระบุว่าเศรษฐกิจไม่ได้ส่งสัญญาณใดที่ทำให้เฟดต้องรีบปรับลดอัตราดอกเบี้ยความแข็งแกร่งที่เห็นอยู่ในเศรษฐกิจปัจจุบันทำให้เฟดมีความสามารถในการตัดสินใจอย่างรอบคอบแล้วก็เปิดทางอะไรหลายๆอย่างที่อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นได้ในอนาคตเช่นกันนะครับกลยุทธ์การลงทุนระยะสั้นทาง Shining Gold แนะนำว่าเฉพาะ gold spot นะครับพิจารณารอราคา rebound และ open short สองช่วงนะครับช่วงแรกอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ดอลลาร์มีจุด เอส แอล ที่ สองพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับหากทะลุแนวดังกล่าวก็ควรถอยมาเปิด short บริเวณ สองพันหกร้อยหก ดอลลาร์นะครับเพราะว่าน่าจะเป็นจุดที่น่าสนใจมากกว่าโดยมีจุด เอส แอล ที่ สองพันหกร้อยสิบสอง ดอลลาร์ส่วนแนวรับอยู่ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แล้วก็ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ขณะที่ วาย แอล จี มองว่าแม้ว่าราคา gold spot จะมีแรงซื้อพยุงราคาไว้นะครับแต่เมื่อราคาปรับตัวขึ้นยังคงมีแรงเทขายทำกำไรสลับเข้ามาเพิ่มเติมกดดันให้ราคาอ่อนตัวลงนะครับ วาย แอล จี แนะนำเสี่ยงเปิดสถานะขายเก็งกำไรระยะสั้นเมื่อราคาปรับตัวขึ้นไม่สามารถยืนเหนือโซน สองพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง สองพันหกร้อยสี่ ดอลลาร์ตัดขาดทุนหากราคาผ่าน สองพันหกร้อยสี่ ดอลลาร์แล้วก็ทยอยเปลี่ยนสถานะขายทำกำไรหากราคาไม่หลุดแนวรับบริเวณ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ด้านฮัวเซงเฮงคาดว่าราคา gold spot จะฟื้นตัวเล็กน้อยนะครับเมื่อเข้าใกล้บริเวณแนวรับ สองพั พันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ซึ่งเป็นแนวรับของเส้น เอส เอ็ม เอ หนึ่งร้อย นะครับแนะนำให้เปิดสถานะซื้อบริเวณ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์มีจุดตัดขาดทุนที่ สองพันห้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สองพันห้าร้อยแปดสิบ แล้วก็ สองพันหกร้อย ดอลลาร์ปิดท้ายที่เล่งหงคอมมูนิตี้ให้แนวรายวันที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ดอลลาร์ส่วนแนวต้านรายวันอยู่ที่ สองพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด แล้วก็ สองพันหกร้อยสิบสอง ดอลลาร์และนี่คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบยกมาฝากกันในช่วงแรกของวันนะครับเป็นข้อมูลแล้วก็เป็นมุมมองเกี่ยวกับการลงทุนทองคำจากบริษัทค้าทองคำรวมถึงการเคลื่อนไหวในข่าวสารเรื่องต่างๆนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมกับผู้บริหารแล้วก็นักวิเคราะห์จากบริษัทค้าทองคำในประเทศนะครับมาดูมุมมองในเชิงลึกๆว่าสัปดาห์นี้ปิดแดงมาเกือบทั้งวันเลยนะครับแนวโน้มทิศทางจะส่งผลอย่างไรกับราคาทองคำในสัปดาห์หน้าบ้างแล้วก็จะลงทุนกันอย่างไรพูดคุยกันในช่วงบ่ายๆนะครับช่วงนี้ลากันไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ